สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำ Windows 8.1 ให้มันเป็น 2 เอ้ยเป็น 2 หน้าจอนะคะ นี่ก็คือ Windows 8.1 ที่เรา ใส่ลงไป แล้วก็เอาเมาส์เนี่ยไปเลื่อนมาข้างบนแล้วมันจะเป็นรูปมือ คลิกลงมาอย่างนี้ปึ๊บมันก็จะเป็นหน้าจอเล็กๆ อย่างนี้แล้วก็เลื่อนมาอีกฝั่งนึงฝั่งไหนก็ได้ ซ้ายขวาเราจะลง ฝั่งนี้ โอเค แล้วเราก็จะดูจะทำยังไงถึงจะให้มันเป็น2หน้าจอดู แล้วเราก็ไปคลิกตรงนี้ นี่เราก็จะ ตรงนี้ เลือกอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากทำนี่สมมติอยากเล่นเกมก็คลิกเกมไป สมมติหน้าจอนี้เราอยากดูการ์ตูนไปด้วยแล้วก็คลิกที่นี่ YouTube ลงไปนะคะ คลิก YouTube ลงไป พอเราเบื่อเราก็กาย YouTube ออกก็ได้ ทำยังไงคะนี่ถ้าเกิดจะให้มันกลับมาเป็นหน้าจอใหญ่ก็จะมีตรงกลางนะคะให้มันเป็นตรงกลางอย่างนี้นะคะแล้ว เลื่อนมาให้มันตรงเส้นขอบขอบดำๆนี่ค่ะตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลื่อนไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งถ้าเลื่อนไปฝั่งนี้เกมมันก็จะหยุดเพราะฉะนั้นเราต้องเลื่อนเกมออกไปอย่างนี้ ปึ๊บพอเราคลิกไปเมาส์ปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าจอใหญ่สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย